นึกว่าปลา โอ้ เริ่มเทิมเลยครับ สวัสดีครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะมันก็จะมาที่สวนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวถ้าไปไหนก็จะ ลงคลิปให้ดูตลอดนะฮะ วันนี้ก็จะมา เนี่ยน้ำมันแห้งนะ ที่จะทอดแหให้มันได้นะครับ วันนี้ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ ไซต์งานก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จนะครับ ใกล้ๆกันเนาะในพื้นที่ที่เคยไป เป็นป่าไผ่แล้วก็เป็นสวนผลไม้ สวนอะไรอะ มะพร้าวอะนะครับ ที่เมื่อก่อนใครดูคลิปแรกๆนะ ตอนนี้เป็นบ้านจัดสรรไปหมดเลยนะครับ ก็ มีทางเดียวโอ้ยปลาเยอะจังนะ มันเป็นเลนนั่นแหละแหก็ไม่ค่อยดีเนาะแต่ต้องพยายามนะ แต่วันนี้ก็ได้นัด เพื่อนมาไม่รู้จะมาเปล่านะ บอกว่าขอ แห้วแหมาหน่อยยืมแหหน่อยนะ ปลามันก็ออกดีเหลือเกินนะตัวใหญ่ๆ แล้วก็น้ำมันแห้งมากนะครับ เราต้องเอาก่อนที่ไม่ได้เฝ้าอะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเอาก่อนหรือเปล่า นะ ก็ตกปลาไปด้วยนะครับ ตกปลาก็ได้ปลาตัวหนึ่ง ตัวมัน กินได้ครับกินได้ <coughs> ตัวไม่ใหญ่เท่าทอดแหครับ ก็ถ้าได้ตัวใหญ่ก็จะปล่อยไปนะ แค่นี้ กินได้นะ ถ้าทอดแหเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคัดเอานะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยว เอาไว้เป็นตัวประกันก่อนนะครับ ยังไงมา ดูก่อนว่าจะ มันออก ขึ้นเยอะมากเลยนะ ปั๊มอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวจะไปทอดทิ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยทางนู้นน่ะ กอบัวไม่รู้เห็นเปล่า มันจะอยู่ทางบัวครับ ไม่อยู่ตรงบัวก็อยู่มุมสระ มุมสระนี่ไม่อยากจะทอดนะแถวนี้เพราะว่าหญ้ามันเยอะ มันเป็นใบไม้ครับ แหก็ ทุลักทุเลนะดู มัดแล้วมัดอีก เดี๋ยวต้องหาทุนมาซื้อก่อนเอาแหนั่นน่ะแหนะ แหได้เหรอ อยากได้แหได้นะครับเมื่อก่อนผมเคยใช้แหไอ้ไนล่อนน่ะ อันนี้เป็นแหเอ็นเนาะ ก็ได้เปรียบเสียเปรียบแต่นี่มันก็หลายปีนะครับเนี่ยตั้งแต่มาอยู่สวนนี่ก็3 ปีแล้วแหนี่ มัดไว้นี่ตลอด ไปมาก็มาเอาเนี่ยทอดนะ เดี๋ยวมันก็เปื่อยยุ่ยเนาะ ดูโอ้ เดี๋ยวลอง จอบดูก่อนเนาะ จอบบ้อนจอบบ้อน อีสานเรียกจอบบ้อน ทางเหนือเรียก นั่งพกป๋า ได้ไม่ได้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ มันปลามันเยอะนะไม่ต้องได้ซื้อตัวใหญ่ๆนะ ตะเพียนนี่ไม่เห็นมันเลยนะตะเพียนตัวไซส์กิโลนะ มันออกทางนู้นครับเดี๋ยวผมลองไปดูก่อน ตอนเนี้ยถ้า โอ้ยอยาก กล้องดีๆส่องนะ มันลอยเต็มเลยปลาช่อน ไม่ค่อยได้มานะปลาช่อน มุดเลนเยอะ ทันหรือเปล่าไม่รู้ครับโอ้โหตัวเริ่มเทิมเลย กำลังไล่ปลาอยู่ ไอปลาที่ช่อนมันไล่ตัวช่อนหนูใหญ่มากเลย เห็นเป็นตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไอปลาที่มันไล่ปลานิลตัวใหญ่เหมือนกันเดี๋ยว ถ้าตรงนู้นเนี่ยต้องหมักต้องแช่ไว้เลยนะ มันจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามัน เป็น อะไรอะรากบัวด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็มาลุ้นติดตามกันครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ โอ้ยมีคนเข้ามาติดตามอีกเยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ก็สำหรับคนที่ ทำชีวิตนะครับ ที่ไม่ลืมเป็นนอกคอกนาไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองนะ ก็ขอบคุณกำลังใจนะครับ มีช่องทางนะอยู่ใน Facebook นะครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองก็เข้ากดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องพวกนี้ก็มันเป็น ความชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ว่า ชอบเลี้ยงสัตว์หาปูหาปลาอะไรเงี้ยก็คือเคยทำตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่ต่างจังหวัดพะเยานู่นนะฮะตอนนี้มาอยู่ชลบุรีนะก็ยังไม่เคยลืมนะครับ การทำมาหากินแบบนี้เนาะ ก็ขอกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลากันครับ ขอแช่ไว้ก่อน รอติดตามครับ ไม่รู้ทันหรือเปล่าทำไมไม่เงียบ ปกตินี่ พายน้ำจะขึ้นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอันนี้เงียบ ปลาน้อยเพียบเลยครับ เดี๋ยวขอมุมนู้นรอบนึง นึกว่าปลา โอ้ เริ่มเทิมเลยครับ โอ้ใหญ่มาก ว่าปลาอยู่ในแห โอเคครับ เดี๋ยวมาดูต่อครับแรงครับ อากาศดีแล้วขับมาแล้ว ไม่รู้ทันเปล่า ทอดเริ่มไม่กลางแล้วนะครับ แต่ยาก เป็นเลนเยอะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆจะลงอยู่นะ ลงงมอยู่ ไม่ขอทานนะ ไม่ทันหรอก มันออก มันมุด โอ้ย ได้กบตัวเดียวนะครับวันนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ รอเพื่อนก็ไม่มาสักทีนะครับ เดี๋ยวอาจจะขอตัวก่อนหรือยังไงนะ อุ้ย มีเพื่อนมาอีกคนนึงนะ ถ้าไม่นี่ก่อนพรุ่งนี้ครับ มาดูกันใหม่นะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ กบนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอกลับก่อน นี่สรุปผลงานนะครับ โอ้ กบตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ปลานะครับ ปลามีสองตัว กบตัวหนึ่ง กบตัวเป็นกิโลเลยอะ เออ ยอดนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ทอดแหได้กบ ได้ปลาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวตกปลาได้นะครับ ก็ถือว่ามีกับข้าวได้กินเนาะ กบนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็ว่าจะลองทำกินดูนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ จริงๆก็หรือปล่อยไปก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ผมก็ไม่อยากทำนะ ถ้ากับข้าว ถ้านึกว่ากับข้าวในบ้านมันมีอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยาก เราก็ปล่อยนะครับ แต่บางคนเขาเห็นเขาก็อยากได้อะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนมาด้วยนะ ทอดแหไปก็จนมืดนะครับ ก็ไม่ได้ทอดเยอะแบบนี้ รอมันออกมามันก็นานเนาะ กว่ามันจะออกมาได้นะครับ และยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงก็เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็สำหรับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองวันนี้นะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาแอดเป็นเพื่อนให้กำลังใจกันนะครับ และยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่า มืดแล้วนะ แล้วก็เจอกันครับ ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทอดปลานะ พอดีตัวนี้มันตายไปตัวหนึ่งเนาะที่อยู่ในถังนะครับ แล้วก็มาทอดหมู <laughs> และไข่นะ ใจอ่อนครับ ปล่อยไปหมดแล้วทั้งกบทั้งปลาที่ไม่ตายนะ ถือว่าเรามีกับข้าวอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันเนาะ ก็ขอให้ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็รับชมกันหน่อยนะครับ เป็นเพื่อนกัน อย่าเพิ่งเบื่อกัน อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ